สวัสดีนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำเฉดสี <laughs> โอเคลุงตู่ตายแล้วครับนะครับ <laughs> ขำๆนะฮะอย่าคิดอะไรมาก ผมไปเจอภาพนี้นะฮะที่ไหน อันนี้ภาพนี้ผมถ่ายไปเองนะฮะ ที่เชียงใหม่ครับผมไปเชียงใหม่แล้วก็ไปเดินไปดูพวกประวัติศาสตร์ตามวัดนะฮะ แล้วมันผ่านช่องเนี่ยฮะผมไปสะดุดรูปเนี้ยผมก็เลยถ่ายมา <laughs> นะครับ ไม่มีอะไรนะครับแค่ขำๆนะฮะ โอ้ลุงตู่เห็นกระดัดไปซะแล้วนะครับ ขำๆนะไม่มีอะไรนะครับ
Okay. Yeah.
โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะ ไปทำ รูปนี้นะฮะ เฉดสี เพื่อแสดงว่าตรงไหนมันสูงมันต่ำนะฮะอันนี้นะครับ รับรองได้ว่า ท่านยังไม่เคย โปรแกรมอะไรมันทำประมาณนี้นะ ที่ผ่านมาอะไรนะ Land Desktop 2009 มันก็ทำอย่างนี้ไปได้นะฮะแต่ Civil 3D มันทำให้เราได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตามนี้กันโดยที่ เราก็ใช้บทเรียนของเราที่มีอยู่แล้วนี่แหละนะครับโอเคนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรม Civil 3D ครับผม เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดบทเรียนแรกของเรานะครับ บทเรียนที่1นะครับหรือ 1.2 ก็ได้นะครับได้หมดนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกบทเรียนที่1แล้วกันนะครับเราเปิดขึ้นมาปั๊บ นะครับบทเรียนที่1นะครับซึ่งเราสร้างเราทำอะไรไว้ เราใส่ นำเข้าค่าพิกัดมาใช่ไหมค่าระดับค่าอะไรต่างๆแล้วเราก็มาสร้าง contour นะครับ เราจะเอารูปเนี้ย มาใส่เฉดสีนะครับไล่ว่าตรงไหนมันสูงมันต่ำนะฮะ อันนี้ผมทำแถมให้เลยแหละนะครับ แต่จริงๆก็ตั้งใจก็จะทำอะไรกันวันนี้ก็กลัวไม่มีเวลานะฮะอันนี้มันดูแล้วมันเสร็จแล้วก็เลยจะทำให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันยังไงนะครับ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง
นะครับ
เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นะครับต้องได้รับคำแนะนำนะครับถึงจะทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าทำยังไงมันจะขึ้นเฉดสีนะฮะ ก็ เราก็ไปที่นี่เลยครับโอเคเราเปิดมาถ้าโปรแกรมเราเซตไว้กลับไปที่ Home ได้หน่อยเราก็ไปที่ไหน ไปที่ Surface นะครับแล้วเราก็ pull down มันลงมาเราจะเห็นชื่อที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับ Surface Existing ใช่ไหมครับ เราคลิกเลยครับคลิกขวานะครับคลิกขวาแล้วไปเลือก Surface Property นะฮะ ตรง Surface Property เนี่ยเราจริงๆมันควรจะต้องอยู่ที่ Information นะฮะ Information นะครับ ตรงนี้ครับเราก็มาเลือกเห็นไหมเราจะเห็นที่เราทำ description ไว้อะไรไว้เนี่ยระดับดินเดิมอะไรอย่างเงี้ยเรามีหมด ตรงนี้นะครับก็แค่ท่านก็มาเลือกตรงนี้ครับ เลือกตรง elevation bending 2D นะครับเลือกเข้าไปครับโป๊ะนะครับ แล้วเสร็จแล้วลองคลิกมาดูที่ analysis นะครับ ตรง analysis เนี่ยท่านกดเครื่องหมายลงนะฮะกดเครื่องหมายลงแล้วก็กดลงมานะครับ ถ้าเราจะเอาสีเยอะๆเราก็เพิ่มไปแต่ตรงนี้ default มันคือ8สีนะฮะเราก็เอาแค่8ก่อน เราไม่อยากจะไปนอกเหนือตำรานะเราก็กดลงไปครับ เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะฮะทางข้างล่างนะมีสีอะไรขึ้นมาไม่รู้นะครับมีสีอะไรขึ้นมาไม่รู้นะฮะ แล้วตรงนี้ครับท่านก็ไปกดตรง preview นะครับ มันก็จะมีตารางตรงนี้ขึ้นมานะฮะ นะครับ นะครับ นะครับกดที่อะไร กดที่ตรงนี้เลือกนี้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปที่ analysis นะครับ กดเครื่องหมายลง แล้วกด preview เสร็จแล้ว apply แล้วก็โอเค ข้างหลัง surface เปลี่ยนไปแล้วนะครับ สีพวกนี้มีความหมายยังไงนะฮะก็มันจะมีตารางบอกนะครับตารางจะบอก นะครับ เราไปที่ไหน เราไปที่ annotate นะครับแล้วก็ไปเลือกอะไร เลือก add นะครับ add table แล้วเราก็มาที่อะไร add surface legend table นะครับเมื่อเราคลิกมาปุ๊บตรงเนี้ย มันก็จะขึ้น dialog box ขึ้นมาใช่ไหม จะแสดงแค่ elevation ตรงนี้เราก็คลิกผ่านไปเลยครับ elevation เป็น dynamic ก็ dynamic เราก็ผ่าน แล้วแต่แล้วมันก็หาให้เราหาที่ว่างๆวางนะครับ upper left corner left corner ก็คือด้านล่างสุดถูกไหมครับแล้วก็วางลงไปปึ้งนะครับเราก็จะได้ ไอ้ตารางนะฮะ ตารางนี่ความหมายยังไงนะครับ เรามาดูนะครับมันจะมีบอกminimum maximum มี number อะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งหลังนี่เป็น area เป็นพื้นที่นะครับแล้วก็เป็น color หมายความว่าสีเนี้ย มีพื้นที่ 975 ตารางเมตรนะครับแล้วก็มีค่าระดับน้อยสุดคือ 5 เมตร ระดับสูงสุดคือ 6 ประมาณนี้นะครับอ่านอย่างนี้นะครับ ก็ทีนี้ตัวเลขที่มันเยอะขึ้นก็แสดงว่าสีม่วงเนี่ย สีม่วงนี่คืออะไรสูงที่สุดใช่ไหมครับระยะที่สูงที่สุดคือ 11 ระยะที่น้อยสุดคือ 9.92 เนี่ยนะครับ ท่านก็สามารถเอาค่าพวกนี้ไปบวกลบคูณหารกันหาปริมาณอะไรต่ออะไรได้นะฮะนะครับใช่ไหม ก็ถ้าดูอย่างนี้คือหมายความว่าที่เราเนี่ยทางด้านสีม่วงเนี่ยสูงที่สุดนะครับ สูงสุดแล้วก็ไล่ลงมาแดงแดงตรงเนี้ยแดงตรงเนี้ยคือเนี่ย แดงเนี่ยนี่คือต่ำสุดนะครับ มันจะบอกพื้นที่อะไรอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยต่ำสุดเนี่ยไล่กันไปเงี้ยไล่เป็นเฉดสีนะฮะ นะครับ ทันไหมครับไม่ทันเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูใหม่นะครับ ย้อนย้อนย้อนฮะไปที่ไหนไปที่ Surface นะฮะ Surface มันปิดอยู่ใช่ไหมเราก็เปิดมันลงมาแล้วก็ไงพอเราเห็น Surface ปุ๊บเราก็คลิกขวา แล้วก็ไปที่ไหนไปที่ Property นะครับ Property แล้วเราก็ไปมาดูที่อะไร มันจะต้องอยู่ที่ Information ใช่ไหมครับ Information เราก็มาเลือกตรงนี้ว่าเป็นอะไร Elevation Bending 2D นะครับ เราก็เลือกไป พอเลือกปั๊บเราก็ไปที่ไหน ไปที่ Analysis นะครับ Analysis แล้วก็กดตรงเครื่องหมายลงนี้ แรกๆตรงยังไม่มีอันนี้ฮะพอเรากดลงปั๊บ มันก็จะเห็นเครื่องหมายลง แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปกด Preview นะครับ มันก็จะมีตารางขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ Apply แค่นั้นเองครับผมนะฮะนี่เราทำแล้วผมขอไม่ทำซ้ำนะครับ เราก็จะได้เป็น เฉดสีนะครับขึ้นมานะครับเสร็จแล้ว ตัวนี้เราก็ส่งมันไปที่ไหน ส่งไป ACAD นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเซฟตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ไฟล์ Save As นะครับ อันนี้เป็นอะไร เป็น hatch ก็ได้ hatch color นะครับ ผมจะตั้งเป็น hatch color นะฮะ hat hat C O L O R color C O L O U R C O L R O มี U ตัวหนึ่งใช่ไหม รู้สึกว่าไม่มีก็ได้นะ C O L O U R color นะครับ เป็น hatch color แล้วเราก็เซฟมันไปนะครับ เปลี่ยนชื่อจาก lesson 1 นะครับ ไปเป็น hatch color ครับ นะครับ เพื่อท่านจะได้เปิดมาดูได้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะผลักตัวนี้ให้ไปเป็น AutoCAD จำได้ไหมครับ ถ้าเราจะผลักออกไป โอเค เราไปที่ไหน ไฟล์นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นตรงนี้นะฮะมันอาจจะโดนซ่อนอยู่ ต้องมาดูนะครับโอเค ถ้ามันโดนซ่อนอยู่เนี่ยท่านก็มาที่นี่ครับ แล้วก็มา show menu bar ก็จะเห็นไฟล์ เราก็เลือกไปที่ไฟล์ ไปที่ไหน ไปที่ Export Export อะไร Export AutoCAD AutoCAD อะไร เราก็เลือกเอาอาจจะเป็น 7 ก็ได้ใช่ไหม เสร็จแล้วดันออกมา เมื่อกี้เราตั้งชื่อแล้วได้ไหมว่าเป็นอะไรนะ hatch color ใช่ไหมพอเป็น AutoCAD มันก็จะใส่คำว่า AutoCAD ไว้ข้างหน้า เราก็เซฟทับไปได้เลยครับ เซฟปึ้งนะครับ warning and error เอาไม่เป็นไร เราก็กดไป นะฮะ มันอาจจะต้องเวลาไปเปิด AutoCAD จะต้องใช้คำสั่ง recover อะไรประมาณนี้นะครับนะฮะ ก็ไม่ใช่สาระสำคัญ ตรงนี้ก็จบแล้วนะฮะ นะครับ ก็ยังไง Shade Color จบแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็ขอ สวัสดีเพียงเท่านี้ นะครับผม